สวัสดีครั
สวัสดีครับวันนี้
บ
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่
วัดกระซ้ายนะ
วัดกระซ้ายนะครับ
จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ใช่
ที่นี่นะครับก็เป็นวัดที่ขึ้นชื่อเกี่ยวกับเรื่องดวงวิญญาณ
ใช่
ผีดุที่สุด
ผีดุผีดุที่สุด
10 อันดับวัดที่มีผีดุที่สุด
ใช่ ที่นี่นะครับก็จะมีคนที่มาผูกคอตายที่นี่นะประมาณ 12ถึง13ศพเนาะคือบริเวณต้นไม้บริเวณด้านในและด้านนอกเนี่ยท่านผู้ชมเนาะจะเป็นที่ที่เขาผูกคอตายเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยนะเขาจะปลูกมีฝั่งริมนู้นใช่ด้านหลังฝั่งนี้แล้วก็ด้านหน้าเรานี่ด้วยนะครับ ก็จะเป็นที่เขาผูกคอตายเนาะก็คือเป็นคนที่มาแสวงหาผลประโยชน์จากวัดเขาเรียกอะไรมหาสมบัติอะไรอย่างเงี้ยก็จะแบบถูกทางปู่โสมเฝ้าทรัพย์เนี่ยจัดการแล้วก็แบบว่าเสียชีวิตที่นี่
แล้วเราล่ะ
เรามาขอหวยนะครับ
เรามาขอเลขครับจากดวงวิญญาณเนาะ
แสวงหาผลประโยชน์จากวัดนะเราขอโชคขอลาภนะทุกคน
ใช่
ก็ถือว่ามาถึงปุ๊บขนลุกเลยพอลงปุ๊บนี่ขนลุกเลยทุกคนเนาะก็วันนี้หวังว่าเราจะเอาเลขไปฝากผู้ชมทุกท่าน
และเลขเป็นเลขที่ถูกต้องด้วย
น่าจะเป็นเลขที่นำโชคให้กับ FC ทางบ้านนะครับ
วิญญาณดวงไหนอยากจะทำบุญเนาะ
ใช่
อยากก็ให้เลขเรามาเดี๋ยวว่าเสร็จแล้วจะมีคนมากราบไหว้บูชากันนะ
ก็เอาอย่างนี้แล้วกันเนาะบอกดวงวิญญาณทั้งหมดแล้วกันเนาะก็ขอให้ดวงวิญญาณที่อยู่บริเวณณแห่งนี้นะขอให้ท่านเนี่ยให้โชคให้ลาภกับพวกเราไปนะ
ใช่
เดี๋ยวเราจะ
ไปไหว้ก่อนไปไหว้ท่านน่าจะดีก่อน
ใช่ใช่เดี๋ยวเราจะมีการเอาของมาไหว้อีกทีเนาะถ้าสมมติว่าท่านผู้ชมทางบ้านให้โชคได้โชคจากตรงนี้ก็อาจจะให้เราเนี่ยเอาของมาไหว้ให้กับผู้ชมไม่ใช่ดิเอาของมาไหว้ให้กับสถานที่แห่งนี้เนาะกับดวงวิญญาณทั้งหลายเนาะ
ไปเดี๋ยวเราไปไหว้กัน
เดี๋ยวเราเดินไปไหว้ตรงนี้ก่อน
ไปครับ
ครับ
ไปครับ
วัดกระซ้ายนะครับ จังหวัดพระนครศรีอยุธยานี่คือเป็นเจดีย์ใหญ่เนาะอันนี้เป็นวัดร้างแล้วนะครับที่นี่ เดี๋ยวเรามากราบไหว้บูชาตรงนี้กันก่อนนะครับโอ้รู้สึกขนลุกมากเลยครับที่มาที่นี่เนาะเราท่องนะโมสามจบพร้อมกันนะครับผม
ท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามีการท่องนะโมสามจบเนาะบอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทางแล้วก็บอกสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ณบริเวณแห่งนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาไหว้กันนะครับ สาธุสาธุ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมีคาถาบูชาหลวงพ่อวัดกระซ้ายนะครับ เตชะ
เตชะ
สุเนมะ
สุเนมะ
ภูจนาวิเว
ปูจมานิเว
สาธุสาธุสาธุ
วันนี้คนส่องเลข
บ่าวเอสคนใหม่
มาดูออง
วันนี้เราทั้ง3ช่องนะครับที่เป็นสื่อในการขอโชคขอลาภขอเลข เลขหวยนี่นะครับไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะวันนี้ผมเป็นตัวแทนของ FC นะครับที่อยู่ทางบ้านผู้ชมทางบ้านอยากได้เลขเอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะครับขอโชคขอลาภให้กับพวกเราด้วย
ก็ขอให้ได้เลขที่ตรงๆแม่นๆเนาะ
ครับถ้าดวงวิญญาณพวกท่านยังอยู่ที่นี่เนาะ ก็ขอโชคขอลาภให้กับพวกเราเอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเนาะให้ผู้ชมทางบ้านเขาได้รับโชคกันนะ ปังๆเด้อสา
จุดไหมจุดตรงนี้ไหม
จุดหรอก ก็มีปิงปองด้วย มีปิงปอง
นะครับจุดนะ
ปิงปอง
ไหเหรอนั่นแหละ
ไหทองคำ
หยิบไหมาเลย เดี๋ยวอองจะล้วงไหนะครับเขย่าเลยเขย่าให้ออกมาเลย
เขย่าเลยนะ
อองจะเขย่าให้เลขออกมาเดี๋ยวพี่มงคอยหยิบ
โอ๊ย
ให้พี่มงคอยหยิบให้สิคนหนึ่งเขย่าคนหนึ่งหยิบ
เลข8ครับทุกคนเลข8 ครับ
โอเค 8 8 นะครับ
เลข 8นะครับ เลข8นะ
เดี๋ยวหยิบให้
สาธุ
เขย่าเลยเขย่า โอเค อยู่นั่นแหละ
เลขอะไรพี่
เลข 2
เมื่อกี้เลข 8นะครับ8 อันนี้เลข 2
8กับ 2 อ่ะอีก
เลข 2ครับ
นะครับ
เลขหนึ่งอีกเลขหนึ่งครับ
ทุกคนเลข 2ครับ
8 2เนาะอีกตัวหนึ่งจะเป็นเลข9ไหม
สาธุ
ถ้าเป็นเลข9ก็จะตรงกับที่ผมเห็นอยู่ตอนนี้
โอ๊ย
ดูที่มี2สักตัวไหมเอ้ยมี9ไหม
มี3อีกอันอยู่ใต้นี้สีส้ม
ผมเห็นที่ต้นไม้
เลข9
อ้าว ตรงเลยทุกคน ผมเห็นที่ต้นไม้นะทุกคน ที่ต้นไม้เป็นเลข892
ตรงกันเลยเหรอ8 9
นี่ไงพี่เอส
ไหน
เห็นไหม
อันนี้ใช่ไหม
ข้างบนข้างบนนู่น892เห็นไหม
ไหนนี่ป่ะนี่
ใช่
ใช่ไหม8 9 2นี่ใช่ไหม
ใช่ใช่
8เล็กๆกันนะ9ใหญ่ๆ2ใหญ่ๆนะ
ไม่ 8ใหญ่อยู่นะไม่เล็กไม่น้อยนะ
ไหนอ๋อนี่ไง 8ใช่ไหม
8ตัวเท่า 8 ตัวเท่ากันหมดเลย
8 8ตัว 9 8 9แล้วก็2นี่ไหม
ใช่ใช่อยู่ตรงไหนยังหาไม่เจอเลย
อ๋อโอ้ตรง
ไหนพี่
นี่ไง
นี่ไงนี่ไง
8 9 2
เห็นละเห็นละ เนี่ย892ทุกคนนี่นี่นี่ ตรงที่ผมเห็นเลยเห็นไหม892
อองได้ 2
892ที่ไหน
28
อองได้
เห็น 8 2
8 2แล้ว 9 8
9
829
2 9
8 2 9เห็นไหมทุกคนนี่นี่ตรงนี้นี่นี่แต่ผมเห็นตรงนี้คือ892ถือว่าตรงกัน เลขตรงกัน892นี่เลข8นี่เลข9อันนี้เลข2 8 9 2 3 ตัวเลย
อ๋อ
เห็นไหม
นี่ครับเลขที่ผมเห็นอยู่ที่ชี้อยู่ที่มาถึงแล้วจอดรถเห็น เป็นสีดำๆเลยนะ นี่ไง เป็น1เป็น8เป็น4บนข้างบนเลย3ตัว
ท่านผู้ชมอย่าดูไฟเซ็นเซอร์ตัวนี้นะที่ผมอยู่ข้างรถผมนะ
นี่นะครับ นี่นะครับ
เห็นไหม มันติดเองนะทุกคนมันติดของมันเองนะครับโดยที่ไม่มีใครอยู่ตรงนั้นนะ
นี่นะครับนี่
มันติดเปิดติดเปิดอยู่อย่างนั้นนะทุกคน
นี่1184เนาะ3ตัว
ดับไปแล้วทุกคน
นี่
ทีนี้เดี๋ยวมันจะติดขึ้นมาเองนะทุกคนเห็นไหม
จุดนี้นะครับ
มันมีอะไรที่นี่ติดขึ้นมาแล้วทุกคน มานี่มานี่
เดี๋ยวเราจะ
เดี๋ยว
ไปตรงศาลนะครับ ตรงนี้การจัดวางของวัดในอยุธยาทั้งหมดก็คล้ายๆวัดวรเชษฐ์กันเนาะ
แล้วเขาเป็นวัดของกษัตริย์
ก็คือตะวันตกอยู่ตรงนี้ตะวันออกอยู่ตรงนี้เหมือนกันเลย การจัดวางของวัดที่สมัยอยุธยาเนาะก็จะคล้ายๆกัน
คือมากลางคืนเนี่ยท่านผู้ชมมันวังเวงเนาะทุกคน มันวังเวงนะต้องบอกมันวังเวงมากนะ ถึงมันจะโล่งนะทุกคนแต่มันก็ยังน่ากลัวอยู่
นี่คือเจดีย์นะครับสถูปเจดีย์โบราณใหญ่มาก
ใช่ เอาเป็นว่าเราไม่ได้มา เกี่ยวกับอะไรนะไม่ได้ถ่ายทำเกี่ยวกับอะไรชมเรามาขอหวยนะ
เรามาขอเลข
ขอเลขนะทุกคน
นี่ครับเจดีย์ของวัดกระซ้ายนะครับ
นก นกใหญ่มากนกตัวใหญ่
ตรงไหนศาลอยู่ไหน
ฝั่งนู้นตัวด้านล่าง ด้านนี้ก็จะเป็นศาลเก่าของเจ้าแม่นะครับ ตรงนี้นะครับ แต่ว่าเขามีการรื้อถอนไปแล้วทุกคนเดี๋ยวเราจะไปขอตรงที่นู้นนะฝั่งนู้น
อ๋อ
จะมืดมากเลยฝั่งนู้น
นกเหรอ อ่ะไปทางไหนทางศาลนี่เหรออ๋อนี่ไงศาล นี่ก็เป็นศาลแม่นะครับ เดี๋ยวเราจะจุดธูปบูชาศาลแม่เนาะ
นี่ทุกคน ขอหวยแม่แล้ว
ครับถึงศาลแม่แล้ว
สวัสดีนะครับสวัสดีครับ ไม่ได้ว่าเลยธูปอยู่ข้างหลัง อันนี้ขอจุดตัวดอก
เจ้าแม่นะเจ้าแม่ก็5 ดอก แล้วแต่คุณจะ คนละดอกก็ตามใจ เดี๋ยวเราจะ บูชาเจ้าแม่เนาะ บอกกล่าวเจ้าแม่
มาหน้าเลย
บอกตามเลยนะสาธุ ดีนะลูกเนาะ บ่าวเอสคนใหม่
พวกเราทั้งสามช่องเนาะบ่าวเอสคนใหม่มาดูอองแล้วก็คนส่องเลขนะแม่ มาขอโชคขอลาภนะขอให้ เป็นสะพานบุญให้กับ FC ทั้งบ้าน เนาะขอเลขให้พวกเราได้เอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเนาะ ถ้า FC ทั้งบ้านเห็นเลขอะไรก็อย่าลืมเอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะครับเดี๋ยวรอบหน้าจะมาไหว้กันใหม่เนาะ สาธุสาธุ
อันนี้จะจุดธูปมงคลตรงนี้ใช่ไหม
ตรงนี้เรา
เดี๋ยวให้พี่มงจุดธูปนะครับผม
ขอจุดธูปเลขมงคลหน่อยเด้อเอาเลข3ตัวนะท่านผู้ชมนะรอบนี้นะครับ ขอโชคขอลาภไปฝาก FC ทางบ้านหน่อยนะแม่นะสาธุสาธุ
ขอให้เป็นเลขที่ถูกต้องแม่นยำเนาะแม่นะ
ขอให้3ตัวตรง
อ๋อนั่นเหมือนเลขเลยเนาะ
ใช่
เนี่ย
เหมือน69อะไรสักอย่าง
เออ
ไม่ติดเลย สาธุสาธุ
เนาะ
ปังๆนะ
ใช่เหมือนเลข69อะไร
เนาะเหมือนเนาะ
ใช่
โอเคเนาะ
ดูดิ
ลูกหลานขอเลขตรงนี้นะสาธุสาธุ
อันนี้พี่มงก็จุดธูปมงคลเนาะไว้
ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะลองเข้าไปส่องกับที่ต้นนะรอบ
ต้นนี้ต้นอ่ะ
ผมต้องบอกว่าตรงเนี้ยผมเคยมาส่องรอบหนึ่งนะนานมาแล้วแหละ ปีนั้นที่มานะครับก็เป็น915แต่รอบที่มา เลขไม่ออกไปออกอีกรอบหนึ่งนะครับลองดูรอบนี้อาจจะเป็นเลข3ตัวในรอบต่อไปก็ได้
ต้นอะไรพี่ หางนกยุง มีคนเอาแป้งมาทาด้วย
ข้างล่างนั่นอ่ะ เหมือนเลขครับพี่
เออนี่ไงเนี่ยใช่ไหม
ใช่
529เหรอ ห้าอะไรวะออง
มีเลข61ครับพี่
อยู่
นี่อ่ะเป็น520
52อะไรพี่
เลข5เอ้ย
52สักอย่าง529ป่ะพี่
ไม่เห็นนะเข้าไปไม่ถึง
520
เอาออกให้พี่มงเข้า
ลองเข้าไปข้างในดิ
ใกล้ๆมันจะไม่มองเห็น
เอาชี้ให้ดูหน่อยดิเลขอะไรบ้าง
เอาชี้ได้นะนั่นแหละนั่นแหละน่ะสามตัวน่ะ
ก็เนี่ยมันเห็นอยู่
เป็น552อะไรสัก
520เหรอไม่รู้
เฮ้ยตัวกลางเหมือน4นะ
ใช่ใช่มันจะดูก้ำกึ่งเหมือนสี่มากเลย ก็เลย
ไม่จะเลขขึ้นไหลเยอะเลยนะหลายตัวเลยนะ
ใช่ใช่ใช่
แต่จริงก็มองเห็นเป็นเลขเป็นแถวลงมาเลยนะ
อืม
แต่กล้องนี้มันซูมไม่ได้เลยทุกคน
ก็ตามถ้าตามอองก็520นั่นแหละก็ชัดอยู่ แล้วก็ข้างล่างอองจะเห็นเป็น61
โอ้ เฮ้ยตรงนั้นเป็นเลข23นะ
ตรงไหน
นั่นแหละใต้52แล้วก็23อ่ะ กล้องนี้ไม่ชัดเลยทุกคน
แต่อองเห็น61ข้างล่างด้วย
เดี๋ยวขอเข้าถ่ายใกล้ๆก่อน
เข้าเลยเข้าเลยเข้าเลย
อันนี้เหรอเลข
อืม
5 520นี่เหรอ
เออใช่ไหม520ไหม
ใช่แต่ตรงนี้มันเหมือน23เลยนะ เนี่ย2 กับ3ในกล้องเป็น2กับ3
อืม ก็520ก่อน ตามนี้จะได้ตรงกัน
คือมัน เป็นรอยน้ำอะไรสักอย่างเหมือนกันทุกคน
อืม
เป็นเลขขึ้นมาเป็นรอยน้ำนะ โอ้ขนหัวลุกเลย
แสดงว่าเลขนี้แหละแม่นแล้ว
ขนหัวลุกเลยเข้ามาตรงนี้ อุ้ยต้นมะขาม เนี่ย ผมมาขอโชคขอลาภนะครับสาธุสาธุ ขอเลขไปฝาก FC หน่อยเด้อ
เนี่ยต้องได้เลขแน่ๆเพราะอะไรรู้ไหมเมื่อกี้เห็นตัวเงินตัวทองอ่ะเดิน
ไหน
ฮะ
เดินอยู่ไหน
พอเราเดินมาได้เดินเข้าไปตรงนี้เลย
ไหน
เดินเข้าไปตรงนี้
เหรอ
เออเหมือนมีแอ่งอะไรสักอย่างตรงนั้นอ่ะ
มีบ่ออยู่นี้
เออนั่นแหละ วับเข้าไปเลยมีเห็นหางเลยอ่ะ
ไม่ใช่งูใช่ไหม
ไม่รู้สิไวอ่ะ เห็นเลขอะไรอีกไหม
ยังครับ
ตรงรอยแป้งอ่ะที่เขาเทไว้อ่ะ
ยังไม่เห็นอะไรนะ ยังไม่เห็นแบบประตูใหญ่ๆชัดตาเลยนะ ข้างหลัง ไฟมันก็สว่างเกินไปหรือเปล่าเนี่ย
59อีกแล้วเหรอ
เห็นตรงนั้น59ป่ะ
เออนี่ไง59 ชัดๆ 7 ข้างบน
เนี่ยเมื่อกี้เห็น5 ตัวใหญ่เลย 59ตัวใหญ่เลยอะ
ข้างบน5เป็น7อีกตัวหนึ่ง
เนี่ยทุกคนนี่
นี่
มัน759ใช่ป่ะ
759เออ
นี่ก็เห็นนะ
นี่ไง
เห็นตั้งแต่ตอนนั่งอยู่ข้างในแล้ว
ใช่ใช่ใช่เป็นตัวที่สะดุดตาที่สุดอะแต่ว่าไม่แน่ใจไงต้องมาเล็งอีกที759 7จะบางหน่อยนึง59จะชัด แต่59ชัดมาก จะมาอีกเหรอ59
มาแล้วเหรอ
เออ
มาเมื่อไหร่
94
ก็พยายามส่องให้ทุกคนได้เห็นก่อนนะทุกคน
ครับ
ส่องไปเรื่อยๆนะครับ
เดี๋ยวถ้าใครเห็นอะไรนอกเหนือจากนี้ก็คอมเมนต์มาได้นะ
ตอนนี้94
เสียดายจังเลยกล้องไม่ค่อยจะชัดเลย
94นะครับ ตรงนั้น94 9
ตรงนี้ใช่ไหมเปีย
ตอนนี้อยู่สุดครับ ผมก็พยายาม 94นะครับ ขอให้โชคดีนะครับ94ต้นมะขาม
นี่ใช่ไหมพี่เห็นตรงนี้ใช่ไหม59อ่ะเนี่ย
94นะ794
อืม
190 794นะ
พี่เห็นตรงไหน
เดี๋ยวผมเปิดดู94
59จะเป็นเลข
หืม ดูสิมีอะไรอยู่ตรงนู้น เมื่อกี้
พี่เอสบอกมีอะไรอยู่ตรงนั้นนะ
อืม
ได้ยินเสียงใช่ไหม
ได้ยินเสียง เราก็ตามไป75ไป75เอาเห็นเลขอยู่ด้านบนนะ
ไม่มองปิดไฟ
ปิดไฟหรือเปิดไฟ
ข้างหน้าข้างบนนี่เห็นปะต้นไม้ปิดไฟเลยพี่มงอ่ะ นู่นเห็นปะที่ต้นไม้190
ใหญ่ไหมพี่โม
ยังไม่เห็นเลย
นี่มันต้นไม้เนี่ยมันดำๆเนี่ย190นี่
ไหนชี้ในกล้องดิชี้ในกล้องดิ
นี่ ไม่ออกกล้องไม่ได้นี่มือชี้ออกข้างบนเห็นปะต้นไม้นู่นอ่ะดำๆเนี่ยข้างบนนะ ไม่ได้นะ คนละมุมนะ อันนี้พี่เห็นเลขอะไรครับ ผมเห็นเลข 9เลข1เลข4 9 1 4พี่เห็น นี่เพียงหนึ่งน้ำ แล้วก็ข้างล่างก็มี8
โอ้เยอะจัง
เนี่ยตรงนี้ ข้างล่างเห็นเลข7
ดูสิเลขออกยัง
คือตอนนี้ผมรู้สึกว่าผมเวียนหัวแล้วทุกคน มัน เอ๊ะ
อืม
เลขขึ้นตรง
เลข8เลข0ก็จะออก
901
อืม
901
ไหน
เนี่ย
802
นี่เลข9
ไม่ชัด
0 1ได้เนี่ย901เลย
90 ไม่ใช่991เหรอ
แต่ว่ามองอะเป็นแต่มองมาจะเป็น901
ที่กล้องนี่เป็น991
หรอ
เออ ก็ได้นะ901 991นะ
อืม
เพราะว่าเขาเนี่ยถ้ากล้องผมจะเป็นมีศูนย์ศูนย์ศูนย์ตัวที่สองมีห่างด้วย
ถ้ามามุมนี้มันไม่เห็นหางนะ
เออนี่เห็นห่างไง901นะครับหรือ991 991ก็ตรงกันทุกเลยดิ
เลขทูปเหรอ
เออ
กล้องมันไม่ชัดเลยอะ
ใช่ที่เห็นชัดเลยอ่ะเป็น25ว่ะพี่
ตรงนั้นน่ะเหรอ
อืมเลขสองตัวใหญ่แล้วก็ห้าเลยพยายามดูอีกตัวอยู่ เออ25อืม
อ่ะเดี๋ยวลองท่านผู้ชมลองสังเกตนะเอาเป็นแบบแค่รอยแป้งเนาะทุกคน
อืมรอยแป้งนั่นแหละ
ลองสังเกตรอยแป้งนะว่าเป็นเลขอะไร
อืมใช่
เนี่ย
เหมือนข้างบนนู่นน่ะเหมือน81เลยแป้งอ่ะ
ตรงนั้นใช่ไหม
ใช่
อ่ะทางล่างเนี่ย
815
มันมีเลข7อยู่ตรงนี้เห็นไหมเนี่ยเลข7อยู่ตรงนี้ เลข 7แต่ตรงนี้เป็น81ใช่ป่ะ81
75ไหมพี่ ถ้าเอามุมแป้งสีขาวๆข้างล่างอะเป็น 790
อืมไม่ใช่เลขสี่เว้ย543 ห้าตัวบนสี่แล้วก็สาม เรียงลงมาเลย543
อ๋อตัวสามนี้ใช่ไหม
ใช่เห็นไหมห้าห้าสี่สามใหญ่ใหญ่จบแล้วนี่ตาเปล่าก็เห็นแล้วนี่
เออ 543 เออ543 พี่มง
ห้าสี่สามอืม
เออสี่กับสามอ่ะมันจะอันนี้กันเลยแบบมันจะ
โอเค ใช่จะ
ติดกันเลย
ใช่ติดกันเลยข้างบนแล้วมีห้าอีกตัวหนึ่งอืมอืมไปละ
อันนี้ทุกคนผมเห็นเป็น08หรือ609อ่ะลองดูทุกคน
เนี่ย
ตัวบนเป็นเลข6ใช่ไหม
60ใช่หกเลขหกเลยเมื่อกี้เลย
ลองดูกันทุกคนจะเป็นเลขอะไรนะ
60อะไรเนี่ย
2
ข้างบนเลขหกแล้วนะครับเลข
602
อ๋อ602นะครับทุกคน
สองเหรอ
602นะครับ
เออหรือว่า
602 602 902
ใช่ใช่
602หรือ 209
ไม่ได้พี่
มันมีเลขแฝงตรงนี้ด้วยนะ
สี่อ่ะ
เลข2 2เลข
อืม
เลขหกเลขศูนย์เลขสอง
ก็เป็น 602หรือ 002ได้ไหม
เก้า
902
902
902 602นะครับ
ใช่อาจจะเป็น92มาก็ได้ไม่รู้ไม่แน่ใจ
เลขถูกมงคลนะครับ
602นะครับดีที่จะเป็นเลขเนาะ
เป็น ถ้ามองเผินๆก็คือ 002
ใช่ ถ้ามอง
เออมองเผินๆเป็น 002
มัน 002
โอเค เอาเลขนี้ไปฝาก FC ทางบ้านนะทุกคนนะ
นะครับสำหรับเลขของที่วัดกระซ้ายนะครับ จังหวัดพระนครศรีอยุธยาก็ได้ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวผมซูมให้ดูเลยนะครับ ใครสนใจนำเลขเหล่านี้ไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้ครับ ขอบคุณที่ติดตามชมพวกเราทั้งสามช่องนะครับ ขอให้คนใหม่ คนส่องเลขแล้วก็มาดูออกนะครับ ขอให้ท่านได้รับโชคในช่วงของวันที่ 2 พฤษภาคมนะ ซึ่งเป็นวันแรงงานแห่งชาตินะครับ และก็ขอให้ทุกคนรับโชคกันนะครับผม พบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับ วันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นะครับ พี่องค์สวัสดีครับ บ๊ายบาย
สวัสดีครับ
ไปแล้วนะครับ
เอาใหม่ดิ ตั้งสติดีๆ